นะกุเตียนี่นะจริงสามประสดนะหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันนี้เอาวันนี้วันนี้ก่อน
ตาย
เอาวันนี้วันนี้วัน
วันนี้วันนี้
วันนี้
นี้ไอ้ยังหายพ่อง
วันนี้งับอันนี้
งัดประตู
งับประตูแล้ว
ดูแล้วกัน ของ
แล้ว
ก็พายเขาแต่ผมไม่ได้เข้าไปบ้านเดียวนะ
อ๋อยังไม่ได้เข้าไปในบ้าน
ไม่ได้เข้าผมไปเป่าหมู หมอเมือง
อ๋อ อ่าอ่า แต่ปีกมาแล้วหูอ่ะมันโดนประตูโดนงัด
หน้าประตูง่ายอยู่
อ๋อ
มวยก็มีอะไรก็มีหมดอ่ะเขาบอกว่า
อ๋อ
คินทำไมปลาเปลี่ยคินไม่มีสตางค์เนี่ยไอ้ไข่โรตีมาคินไม่มีกินแล้วไอ้สิบบาทสองบาทก็ให้
อ้าวแล้วอันแสดงว่าหูตัวคนทำกะ
อันนี้แล้ว
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ครั้งที่เจ็บ
ครั้งที่เจ็ด
แล้วกันหัวคนนี้
หูคนเนี้ย
ละ
มวยก็อยู่เนี่ย
เห็นกะไอ้เห็นกะ
ห่างกันเนี่ยเข้ามาเนี่ย
เห็นเห็นเห็นเลยเนาะ
กำลังเฮงเฮงแล้วก็ไปอู้เนี่ย
เห็น
อ๋อ
เห็นงัดเลยเนาะ
งัดอยู่เนี่ย
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้เดินมาไอ้มาขี่รถเข้ามาแล้วก็เห็น
อ๋อ
อันนี้นะกำลังเข้ามาดูเนี่ย
อยู่นี่เลย เออไอ้เข้ามาบ้านแล้วเห็นไอ้คนนี้งัด
เออ
เฮงงัด
อยู่
เห็นกำลังงัดอยู่
แล้วก็อันเนี้ยออกจากตู้เย็นเอาออกจากตู้เย็น
อ๋อ
อ่าโอเค
เอาเอาละทาง
อ๋ออ่าเย็นเย็นเย็นอ่าเย็น
ออกจากตู้เย็น เดี๋ยวมีมีมีอะไรอีกไม่รู้เดียวนะไม่ได้เข้าบ้านเดียว
เอาเอาเอาดูดูดูวางก่อนวางก่อนไปจ้ะ
อ่าอ่า
มือไปจ้ะมือไปจ้ะ
ฟังไปเถอะ อ่าเก็บไว้เอาไว้เอาไว้กินอ่ะเอาไว้กินของมันได้กินได้อยู่
ความจริงคือความจริง
ไอ้ไอ้เห็นไอ้เห็นงัดประตูนี่ก็ว่าเห็นอยู่ในบ้าน
พอกะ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 ตู้เย็น
ความจริงคือความจริง
กระเจก็คว้างแล้วนะกระเจก็มีนะคว้างนะ ไอ้บอกแจ้งตามเราบอกว่าคว้างเลยมวยก็มีอยู่นี่
ไม่น่ะ
มวยก็อยู่นี่
มีไหนวะ
อืม
คว้างแล้ว ไอ้หมูนี่ฉลาด
แล้วงานก่อได้
ง่ายกับไม่ง่ายได้เลยไง
อืม เอออันนี้อันนี้อันเอา
ไม่ไม่
กี่เหรอ
กุญแจออก
ดู กี่เหรอ
ฮะ
ตอนนี้ยากเหรอ
ไอ้อย่างแล้วครับ
ตอนนี้งัดก่อนงัดก่อน
เอาในงานกับเฮีย
เออก็ผมยอมห้ามงด
อ่ะ
อ่างัด
ทุกอย่างเลยอ่ะ
อันนี้ละทางน้องพี่ไว้ดู
แต่เนี่ยผมก็เนี่ยไปเลย
เอา เอาบ้านหนูมีเยอะแยะ
โอเค
ไม่เป็นไรไอ้เก็บไว้เถอะไอ้เก็บไว้เถอะ
แล้วเราพอมี
แล้วไอ้บังผมก็เลี้ยง
มีอย่าง
ฮะ
มีอย่างหายห้องมีอย่างห้อง
เนาะ
พอผมไม่ได้เข้าบ้านเดียวนะ
บังมีเสียหาย
ลองลองเข้าไปต้องมือมือ
อันนี้ง่ายเลี้ยว
เออหนูถ่ายวิดีโอไว้อยู่
มือจับแล้วนะมันจับอย่าอย่าจะพึ่งจับไม่จับนี่เนี่ย เปิดไฟอ่ะดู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 ของ
มีงัดบ้านนะบัง
เออ
ไม่ได้ว่างับไอ้บังหันน่ะ
เมากะ
ขอใครมาแล้วมันฮือแล้วเขาก็มาเอาคนเดียวเขาเนาะ มันมาอยู่อ่ะ
มาตัวอยู่บ้านหลังไหน
ก็ตีกันเนี่ยกะ
ที่กันเนี่ยกะ
มาอยู่เปิด
ขั้น
ครับ
งัดประตูเข้าบ้านอ่ะ
ขั้นที่เจ็ดละกันเดี๋ยวนี้ ขั้นที่เจ็ดละกันเดี๋ยวนี้
นะ
ครั้งที่เจ็บ
ไอ้อย่างข้างเย็ด
ไม่เที่ยนี่ไปทางน้องอ้อรู้หมดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สำรวจของนี้มาอย่างหายห้องดูสำรวจดูก่อน
ไอ้อย่างข้างเย็ด
อู้กันดีๆ
ไอ้เบื้องต้นในงาน
อ่าสวัสดีค่ะอู้กันดีๆอ่ะ
กาลินนะ
สวัสดีค่ะ อู้กันดีๆก่อน
ไอ้อย่างข้างเย็ดผมบอกเข้าใจ
ต้องมาคุกข้อตะลาง
เออเดี๋ยวท่านมึงไปท่านก่อนใจเย็น เดี๋ยวข้างนี้ก่อนข้างที่หันมาว่ากันละหนึ่งสองสามนะ
เรียกมาชอบ
แต่ตัวนี้งัดแล้วก็ ที่ได้จะไร
ลาบ้างหัวมา
มึง ที่ว่า
เออ
แล้ว
แต่ถ้าผมไม่ยอมนะ
มันเอาอย่างงัดเอาอย่างงัด
ฮะ
ค้อน
ของ
เอาค้อนอยู่ไหนเอามา
คว้าเร็ว กูเจ๊ก็คว้าเร็ว
กว้างเนี่ย
เอาขว้างเอานี่ขว้าง
อันนี้ลวกลวกขนาด
ไอ้ขว้าง
ผมไปหาตาพัง เขาคว้าทันที คว้าทันที
จับ ยังได้ก่อนผมยอมรับผิดนะครับ
เอาเดี๋ยว เอา
อ๋อ
โอ้แต่ว่าได้
ไอ้ตัวคนเนาะผมยอมรับผิด
ขณะผมไปพอไม่ไม่เที่ยนี่ไปทาง
เออญาติได้กับญาติเถอะย่อทิศอ๋อ
หัวเมียเนาะ
นั่ง
ไปคือตาผมด้วย
ครั้งที่เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนเขาอยู่นี่ก่อนมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เอาตาผม ผมจะเอาไอ้บัตรผมครับ
ไอ้นั่งไอ้นั่งไอ้นั่ง
เอามานี่ก่อน นั่งไหมนั่งนี่
ฮะ
นั่งนั่งลง
เออนั่งนี่